ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถกระบะสุดแกร่งที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเหมาะกับทุกการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือการลุยงานหนักในเส้นทางออฟโรด เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของรถกระบะสายลุยมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ที่ดูดุดัน ไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ล้ำยุคพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าเสริมเส้นสายที่ช่วยให้ดูทรงพลัง ด้านข้างมาพร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกบึกบึน และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความเป็นกระบะพรีเมียม ด้านหลังของตัวรถไฟท้ายแบบเลดถูกออกแบบใหม่ให้มีความล้ำสมัยยิ่งขึ้นพร้อมกันชนท้ายที่ออกแบบมาให้รองรับการใช้งานที่สมบุกสมบันได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีบันไดข้างที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขึ้นลงกระบะท้าย ทำให้การใช้งานเป็นเรื่องง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ออกแบบมาให้หรูหรากว่าที่เคยเบาะนั่งหุ้มหนังแท้พร้อมปรับไฟฟ้าในบางรุ่นหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่รองรับระบบ Sync สี่ พร้อมรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลช่วยให้การแสดงผลข้อมูลต่างๆคมชัดและเข้าใจง่ายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมระบบต่างๆได้สะดวกขึ้นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่สามารถควบคุมอุณหภูมิแยกฝั่งได้ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้รับความสบายสูงสุด สำหรับเครื่องยนต์ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ยังคงมาพร้อมขุมพลังที่หลากหลายให้เลือก ตั้งแต่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ที่ให้สมรรถนะดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ วี หก ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบที่ให้พละกำลังสูงสุดและยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบเต็มระบบที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพถนน เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มมาให้ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาและกล้องมองรอบคันที่ช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น สำหรับการขับขี่ Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากเดิมด้วยช่วงล่างที่ถูกปรับปรุงใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ลดอาการโคลงของตัวรถบนเส้นทางครุขระ พวงมาลัยตอบสนองได้อย่างแม่นยำ และให้ความรู้สึกมั่นคงแม้ใช้ความเร็วสูง Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า ไม่ได้เป็นแค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน การเดินทางไกลหรือการลุยงานหนักในสภาพถนนที่ท้าทาย ใครที่กำลังมองหารถกระบะที่มีทั้งความแกร่ง สมรรถนะดีเยี่ยมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ทั้งหมดนี้คือรีวิว Ford Ranger สองพันยี่สิบห้า จาก Auto Review แล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไป